สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook นะครับ วันนี้เราเดินทางมาตามตัวเลขแนวทางของปู่ระยองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2566 นะครับ มาถึงที่วัดปู่ระยองแล้วนะครับ ก็เข้ามากราบนมัสการนะครับหลวงปู่นะครับ วันนี้เราจะได้ตัวเลขตัวไหนอย่างไรนะครับ หลวงปู่จะมีแนวทางให้หรือไม่เป็นตัวเลขแบบไหนนะครับ ท่านที่รอหลวงปู่ระยองอยู่นะครับ คลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ หลวงปู่ปล่อยแล้วนะครับ ตัวเลข 3 ตัวหางเดียวนะครับ 2 ตัวก็หางเดียวนะครับ ส่วน 3 ตัวหลวงปู่ตัดให้ด้วยนะครับ ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับอ่ะไปรับชมคลิปกันเลยครับผม
ทีนี้แกก็อยากให้ลูกสาวแกมีหลัก มันชอบมาตั้งแต่มันยังไม่มีผัวคนละบักอันเนี้ย แล้วตอนเนี้ยเป็นยังไงจะชอบเขาอยู่ไหม จะเอาเขาเป็นลูกเขยไหมล่ะลุงอ่ะ คันแต่งผมก็เอา เป็นลูกเขยผม เอาแต่งกันไปแล้วก็ เฮ้ยไม่ต้องสาบานแล้วสาบานไปแค่นั้นแหละ ได้กันไปอยู่กินกันไปหากินกันไปตามปกติ ไม่ต้องไปเดือดร้อนดิ้นรนอะไรให้มาก เดือดร้อนไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คิดในปัจจุบันให้ดีกันแล้วกัน จะเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงเลี้ยงให้ เลี้ยงหมูก็เลี้ยงเลี้ยงอะไรก็ทำไปบอก จะทำอะไรทำสวนก็เอา
ปู่จะเขียนให้แล้ว <coughs> ปู่หากระดาษนะ ปู่หากระดาษเขียนให้เลยเอานี่ไง
สี
นี่ไง
อะไร อะไรปากกาเมจิ
ปากกาเมจิ ปากกาเมจิ เขียนเลยทีนี้ ขอให้ได้โชคต้อนรับปีใหม่แล้วปู่เด้อปีใหม่สงกรานต์นี้ ขอให้ได้โชคได้ลาภกัน งวดที่แล้วไม่ได้มาโค้งสุดท้ายเนาะ
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาโค้งสุดท้าย มาครั้งเดียว สาธุสาธุเอา
มา
ดูเลย
วาง
วางเลยบ่
วางไม่ค่อยแดดไทยได้น้ำกันหลายคน
โอ้ 840 4004 6336 วงกลม 40 กับ 63
840
เลขผีสิง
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 ผีสิงไข่ปู
ผีมันเข้า อะไรคนป่ายาว ไม่ทั้งไป
เลขผีสิง
มันดิ้นไปดิ้นมา
ครับ
มันอายุประมาณสัก14พอมันลุกขึ้น เลขไปติดหลังมันได้ยังไงใครไปเขียนวะ พากันดูใหญ่เลย เลขติดหลัง
ติด
เฮ้ยมันนอนทับอะไรวะนอนทับมันไอ้
หลัง
เปลือกมะม่วงหรือเปล่าเนี่ย มันจะเป็นตัวเลขอย่างนั้นอ่ะ กลับให้หลวงตาดู เอาเขียนไป
ติดอยู่หลังคนที่ผีสิงใช่ไหมปู่ เป็นเลขตัวนี้เลยเนาะ
มัน
เลขผีสิง
วงกลม 40
ก็อยู่ดีๆพอกินข้าวกินอะไรอยู่ดีๆเอ้าผีเข้าคนแล้วก็ว่างั้นเราก็ว่าผีเข้าคนแล้ว โอ้หลวงพ่อพูดไปเรื่อยหลวงปู่ เอ้าจะพูดไปเรื่อยก็ไปดูนี่นะมันโดดมันเต้นอยู่นั่นน่ะ มันเต้นไปเต้นมาเสร็จแล้วมันเต้นโอ้ยลอยตัวกระโดดมาเฮ้ยมันไม่ เป็นไรเปล่า นะก็ว่าไหมเป็นผีสิงไหมล่ะ ก็โดดเป็นวาตกลงมาใส่พื้นน่ะ ผีไม่สิงจะทำยังไงอ่ะ ผีก็ไม่เจ็บ
84040046336
เห็นตัวเลขอยู่ในหลังผู้หญิงใช่ไหมครับปู่
ก็มันกระโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยเอากระโดดขึ้นมาก็จะไปว่าไงเป็นยังไงเอาก็ทิ้งตัวลงมาใส่พื้นดินเนี่ย แล้วเราจะไม่เจ็บหรือยังพวกเราที่เฉยอยู่เฉย
ครับ
มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็บอก มันต้องเป็น ถ้าผีไม่สิงมันโดดไม่ได้แล้วพวกเองก็คิดดูที่โดดเป็นวาโอ้โหโดดขึ้นแล้วมันโดดตรงขึ้นไปแล้วทิ้งตัวลงมา
โดดขึ้นอย่างสูงเลยใช่ไหมครับปู่
โอ้โห
ต้องมีอะไรมาสิงเนาะปู่
โด ดขึ้นฟ้า
โดดเป็นลอยตัวมาเป็นวาขึ้นไปเด็ดทิ้งตัวลงตุ๊บโอ้โห มันก็เดินเฉย กิ้งตัวไปกิ้งตัวมา
เห็นตัวเลขอยู่ด้านหลังผู้หญิง ที่ผีสิง
พอมันลุกเอ้า ไอ้ ว่าเด็กน้อยไปเขียนไม่ใช่ ไม่มีใครเขียนแล้วก็น้องดาก็นั่งอยู่นี่ เป็นเลขอะไรอ่ะเราก็ถาม เฮ้ยเลข
เลข
อืม
ออกมา840ตายแล้วผมยังไม่ได้ซื้อกันเลยเจ๊
840
40
ไม่ได้ซื้อเลขกันมาโทษหลวงตาไม่ได้นะ
840
ปู่ว่าถ้าไม่ซื้ออย่าโทษหลวงตานะตัวนี้840
ถ้าไม่ได้ซื้ออย่าโทษหลวงตา
ไม่โทษ
840กับ 63
มี FC ไอ้ ที่พัทยาโทรมาเอาไปแล้ว
อืมครับ
มาจังหวะได้เลขมาพอดีเลย
ด้วย
นี่ ตัวนู้นน่ะ71นะหน้ารถน่ะ29นั่น
นั่นเดียว
โอ้ยให้โชคอย่าง เต็มที่เลย29เลย ได้หลายบาทไหม โอ้ย71
ปู่จะมีพระป่าวันไหนนะครับ
ว่าสงกรานต์พวกเย็นรวย
สงกรานต์
ว่าเย็นรวยจะเอามาหรือเปล่าไม่รู้เห็นที่พูดถึง
อ๋อครับ
พระป่ามาจากไหนครับ
กรุงเทพ
จากกรุงเทพ สงกรานต์เนาะ วันที่15พอดีแล้วมั้ง
ที่จะเป็น เนี่ยมันหลังสงกรานต์หรือไงเนี่ย จะเป็นหลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์ก็13 14วันที่ 14
สงกรานต์ก็นี่แหละใกล้ๆนี่แหละอีกไม่กี่วันเองไงสงกรานต์
สงกรานต์ 13
13 14สงสัยจะใช่เห็นแกพูด
อีก4 วัน
ไม่กี่วัน
มัน
อ่ะ ได้แล้วเลข
ตัวเลขก็ได้แล้ว
ก็ ลาปู่ <laughs> ได้ตัวเลขแล้วก็ลาตัว
ได้
ลาหลวงปู่แล้วใช่เนาะ กราบนมัสการคร
กราบนมัสการครับ
ับ
เอาไปเดินทาง